โอ้โห โอ้ย
นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็ลุ้นรายวันครับผม เหมือนเดิมครับ เราจะลงไปดู ไปเปลี่ยนเหยื่อเบ็ดราวหน้าดินเราครับ จากเมื่อวานนี้ได้ปลากดไป5ตัวกดเหลือง เนี่ยถือว่าหมานครับ แต่วันนี้เราจะลองไปเอา เปลี่ยน วันนี้เป็น ปลากระดีนะครับ วันนี้เราจะเอาปลานิล แล้วพรุ่งนี้เราก็จะ ดูว่า ปลากดมันชอบกินปลาอะไร เมื่อวานนี้เป็นปลากระดีครับ ไปครับผม ไปเจอกันที่ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับผม เบ็ดเรา ใส่ไว้30กว่าหลังเองนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะ แล้วก็จะเปลี่ยน หลังไหนที่เชือกมันเล็ก เราก็จะเปลี่ยน เอาได้ที่มันเส้นใหญ่กว่าใส่นะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องมันขาด เหยื่อปลากระดียังไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย มีลุ้นครับมีลุ้นครับผม
เจ้าเก่า
อุ้ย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 หลุด
เจ้าเก่าหลุดด้วย
อุ้ย ขึ้นมาถึงหลุดเลย
<laughs>
โอ้ตุบเลย
หนัก โห
เกือบไม่มีแต้มแล้วนี่
<laughs> ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ตกใจ
เอา ไม่ทันแล้วล่ะ เหยื่อร่วง ดีนะเหยื่อหล่นปลาไม่หล่น
เกือบไปแล้ว
ดิ้นข้ามไปข้ามมาอยู่
ได้ลุ้นครับพี่น้องครับได้ลุ้น
อุ้ย ไม่เห็น ไปเป็นฝูงเลยอ่ะ โห
บอกว่า
สมบูรณ์ เดี๋ยวก็วนกลับมาเนาะ
อยู่นี่เลย ให้เรา
เผลอๆว่าเผลอมันไข่อยู่นี่แหละ
โอ้สายเล็กด้วย
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้
เร็วๆค่อยๆดึงขึ้นปุ๊บเข้าเรือ
โห
โอ้โห โอ้ย
โอ้
ตัวเบ้อเร่อเลยอะ
สายเล็กนิดเดียวเอง จบไปแล้ว
เกือบเกือบเห็นแต่สาย โอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากๆ ตัวใหญ่กว่าตัวแรกอีกมั้ง
เท่ากัน
เท่ากันเหรอ โอ้โห โอ้ เรือโคงเคง
โอ้ตัวนี้เกือบหลุด
ใช่เนี่ย เห็นยัง ตัวไม่เท่ากันน่ะหน่อย
ไหน
ตัวเนี้ยใหญ่
นี่ใหญ่สุด
แค่น่ะเต็งบอกเท่ากัน
ครับผมก็ กู้เรียบร้อยครับผมแล้วก็เปลี่ยน
ย้อนแสงเหรอ
มืดไหม
มืด
ได้ไหม อย่าลืมถ่ายภาพนิ่งให้ด้วย
พาไปแล้ว นิ่งไปแล้ว
ครับ ก็ เราก็ กู้เบ็ดเรียบร้อยครับผมเบ็ด30ประมาณ33หลัง วันนี้ได้ไป5ตัววันนี้ได้ไป3ตัวแต่เมื่อวานเนี่ย ไซส์มันไซส์ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งอันนี้ตัวผู้น่าจะเป็นตัวผู้ครับถ้าตัวเมียก็ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง วันนี้ได้ นี่ครับ ไซส์โห กดเหลืองครับหากินยากครับผมหมานอีกแล้วนี่ เกือบเท่าแขนนะครับ
ฮะ มายืน
พี่แบ๊กเหรอ
หืม แบ็คไหนล่ะ
ก็ถือว่าหมานนะครับ เหยื่อเป็นเหยื่อปลากระดีนะครับเมื่อวานแต่วันนี้เป็นปลานิล
มาตาม จะลงเรือ
ครับผมก็ อย่าลืมนะครับ ดูวิดีโอแล้วก็ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม ท่านที่ผ่านเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆว่าดูว่าเราจะคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ หมามันร้อนครับพี่น้อง
กำลังจะไปถ่ายไม่น่าพูดเร็วเลย
หมามันร้อน
<laughs> นั่งแช่น้ำ
ไม่ใช่หมาเรานะครับหมาใครไม่รู้
มาเอ
แสดงว่า
มากับเอ
ลงมาหาเจ้าของ ก็
มาเลี้ยง
นี่ครับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆชูชีปลาใช่ไหม
หมามา หมามาเลี้ยงปลา
ชูชีหรือว่าอะไรแกง
อยากแกง
ส้ม
หน่อไม้เปรี้ยว
หน่อไม้เปรี้ยวครับอร่อยปลากดเหลืองนี่ สุดยอด ก็คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับผมสวัสดีครับ นานๆ
<laughs> มีการหันมองด้วยนะ ขึ้นมาแล้ว